มาครับเดี๋ยววันนี้จะพามาสอนวิธีการโอนสกิลแล้วก็โอนสกิลมีประโยชน์ยังไงทำไมเราจะต้องไปสุ่มสกิลให้ตัวไก่แล้วก็มาโอนให้พวกตัวหลักแล้วก็สอนวิธีการหาตัวไก่ด้วยอย่างแรกเลยก็คือทำไมต้องโอนสกิลจากตัวไก่มาให้พวกตัวหลักทำไมเราไม่สุ่มตรงๆเลยก็คืออย่างนี้น้องชายอย่างเช่นสมมุติอาเชฟเชงโก้มี double touch แต่ขาด sole control เรากำลังจะหา double touch ให้มันนะแต่ว่าโปรเบลเนี่ยมี double touch แต่ขาด sole control อันนี้คือสลับกันนะนั่งแก้ตั้งใจฟังกันดีๆนะแล้วเราถ้าเรามาสุ่มสกิลให้เชฟเชงโก้เพื่อที่จะหา double touch แล้วสมมุติเราสุ่มได้ sole control ขึ้นมาสกิลไอ้ sole control นั้นก็จะหายไปแทนที่เราสุ่มตัวไก่ใช่ไหมสมมุติได้ sole control ขึ้นมาแต่ไม่ได้ double touch เราก็มาโอนให้โปรเบลอันเนี้ยมีประโยชน์บางคนถามเอ้าก็สุ่มใส่ไปดิน้องชายเกมเนี้ยที่อัพสกิลแม่งหายากยิ่งกว่านักเตะนักเตะเรายังเติมล่ามันได้แต่ที่อัพสกิลเนี่ยแม่งมีจำนวนจำกัดอันเนี้ยก็คือประโยชน์ของมันจริงๆแล้วอย่างเช่นสมมุติเราไม่ได้สุ่มได้ double touch หรือ sole control แต่เสือกไปสุ่มได้ one touch pass แต่ว่าสองตัวนี้มี one touch pass หมดแล้วแล้วไอ้โซบอสไลน์เนี่ยขาด one touch pass ถ้าเราไปสุ่มให้ตัวไก่เออก็มีประโยชน์ไม่ได้ทั้ง double touch sole control แต่ได้ one touch pass ก็เอามาโอนให้ตัวนี้คือมันเป็นวิธีที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วสำหรับการใช้ที่สุ่มสกิลให้เกิดประโยชน์ที่สุดอะน้องชายนึกออกใช่ไหมอย่างต่อมาคือหาตัวไก่ในการสุ่มสกิลยังไงให้น้องชายมาที่ Contract นี่หน้าแรกใช่ไหม แล้วมาที่ Standard แล้วให้เราเลือกตรงนี้ Source นี่ แล้วให้เลือกตรงเนี้ยไอ้กดตรงเนี้ยให้มันเป็นลูกศรขึ้นข้างบนปั๊บแล้วเรามาที่คลิกตรงนี้ overall rating ปั๊บ มันก็จะให้ตัวไก่ ขึ้นมาให้บนสุดละมันจะมีไอ้ข้อยกเว้นอยู่ตัวหนึ่งคือตัวไก่ที่เราจะโอนอ่ะอย่าไปซื้อประตูต้องเป็นพวกตำแหน่งอื่นเท่านั้นตำแหน่งไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ประตูเพราะประตูอ่ะจะโอนให้ได้แค่ประตูเท่านั้นถ้าเราไปซื้อตัวเนี้ยมาสุ่มแล้วสมมติได้ double touch ขึ้นมาจะไปให้กองหน้าอย่างเงี้ยคือหมดสิทธิ์เลยนะน้องชายเนี่ยเราก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้พี่ใช้บ่อยศูนย์แล้วก็เป็นตำแหน่ง เอส เอส เนี่ยอันนี้สมมุติเราก็ซื้อมาใช่ไหมหนึ่งตัวเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ทีมเราแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็เลือกตรงเนี่ยซอสเนี่ยแล้วก็เป็น Order of Signing แปลว่าตัวที่เราเพิ่งเซ็นสัญญามาใหม่ล่าสุดก็คือเนี่ยอย่างเช่นในตัวไก่ใช่ไหมเนี่ยเราก็สุ่มสกิลใส่หลายๆคนเข้าใจผิดนะไปซื้อตัวไก่ที่มีสกิล double touch มาแล้วจะมาโอนมันไม่ใช่นะการที่เราจะโอนสกิลได้คือเป็นสกิลที่เราต้องสุ่มมาได้เท่านั้นอย่างเช่นเนี่ยตัวไก่เนี่ยมันจะไม่มีสกิลเราต้องใช้ที่สุ่มสกิลสุ่มให้ได้ สกิลที่เราอยากได้ นะอย่างนี้อย่างนี้ได้ track back เดี๋ยวเรามีที่สุ่มสกิลสองอันเดี๋ยวเรามาซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วมันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งไม่ใช่ข้อจำกัดคือต้องที่ต้องระวังคือตัวไก่เราจะเลือกซื้อต้องดูหน้าสุดท้ายดีๆ Player Skill เนี่ยต้องห้ามมีสกิลเพราะว่าถ้ามันมีสกิลนั้นอยู่แล้วแล้วเราดันไปสุ่มได้สกิลตรงกันปุ๊บไอ้นั่นน่ะก็จะหายไปอันนี้เราซื้อมาเพิ่มอีกอันหนึ่ง แล้วเราก็มาสุ่มใหม่คือหนึ่งตัวควรจะสุ่มแค่หนึ่งสกิลเท่านั้นถึงจะมีประโยชน์น้องชายแต่เดี๋ยวนี้มันก็ดีที่มันลบสกิลได้แต่ว่าเราใช้สกิลละตัวดีกว่าเพราะว่าเวลาถ้าเราตัวไก่ไปโอนให้ตัวหลักอ่ะก็คือไอ้ตัวนั้นจะหายไปเลยสมมุติมีสองสกิลมันก็จะไปทั้งสองสกิลเลยแยกกันดีกว่าเพราะว่ามันจะได้มีประโยชน์สูงสุดอันนี้สุ่มต่อ ป๊าบโอ้โหได้ track back สองอันเลยเหรอวะไอ้เหี้ยแล้วให้เรามาที่ตัวที่เราจะโอนให้อ่ะเนี่ยก็คือโซบอสไลสมมุติแล้วกันนะตอนนี้พี่กำลังจะใส่ Pinpoint Crossing ให้โซบอสไลให้เรากดฟิลเตอร์แล้วอันเนี้ยเลือกไว้อยู่แล้วแต่ให้เราไปเลือกอีกที สมมุติถ้าเกิดยังไม่ได้เลือกเนี่ยเราเลือกสกิลที่เราจะเอาก็คือนี่ Pinpoint Crossing แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือ น้องชายมันต้องเอาเป็นตัวไก่เอามาโอนให้ตัวหลักเราเท่านั้น อย่าไปทะลึ่งเอาไอ้พวกตัวหลักที่มีสกิลอยู่แล้วนะ เพราะว่าการที่เราเอาไอ้ตัวที่มีสกิลอะมาโอนให้ตัวนั้นไอ้ตัวเนี่ยอย่างนี้ถ้าไอ้ตอตติเนี่ยมีสกิลเหมือนกันแต่ถ้าเราเลือกไปปุ๊บตอตตินี่หายเลยนะ ถึงต้องใช้เป็นตัวไก่ไงเนี่ย อันนี้เราก็โอนมาได้ไม่มีปัญหาเพราะเป็นตัวไก่ไอ้ตัวเนี้ยจะหายไปนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะไอ้ตัวจุกกระดุยเนี่ย เนี่ยประมาณนี้สำหรับการโอนสกิลแค่เนี้ยเสร็จแล้วมันก็จะเสียตังค์นิดหน่อย สองสามแสน อันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีแล้วก็การใช้ประโยชน์สูงสุดของที่อัพสกิลเลย แล้วก็ใครที่โอนสกิลไม่เป็นหรือไม่เข้าใจก็เซฟคลิปนี้ไว้เผื่อบางทีจะโอนสกิลหรืออะไรลืมไปแล้วนึกไม่ออกก็จะได้มาย้อนดูจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ให้พี่ทำอีกรอบนะครับน้องชายประมาณนี้ ถ้าเห็นคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับน้องชายจะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์